เนื้อเขาแข็งมากเพราะฉะนั้นพอเวลาปั๊มกระแทกไปเนี่ยมันจะย่น นี่เพื่อนๆดูนะครับ จะเหมือนลักษณะเป็นเหมือนหนังไก่นะครับ ดูตัวยันนะครับ เนี่ยครับ หน้าใช่หน้าต้องแบบนี้นะครับ ดูยันยันคมๆแบบนี้นะครับ ตัวหนังสือเป็นแท่งยันเป็นแท่งแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับจีวรจะเป็นริ้วๆ จีวรจะเป็นริ้วๆเลยนะครับเนี่ยมีเส้น เส้นจากการปั๊มกระแทกนะครับ ดูไหปลาร้าครับ มันจะมีเส้นเสี้ยนจากการแกะบล็อกนะครับ มีเส้นเสี้ยนจากการแกะบล็อก ดูเม็ดกลากครับ เม็ดกลากจากคมๆนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ตาจะคมๆแบบนี้เลยนะครับตาคมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ดูตรงนี้ครับ หูเจาะ หูเจาะจะเป็นธรรมชาตินะครับ นึกถึงตอนเราเราเอาไม้มา ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ เสียบกระดาษอ่ะอ่ารูที่เข้าจะเป็นรูลักษณะนี้ นะครับ หูห่วงจะไม่ใหญ่นะครับรุ่นนี้หูห่วงจะไม่ใหญ่ นะครับ อีกจุดหนึ่งที่อยากจะให้ดูนะครับ ดูที่ตัวหนังสือดูที่ตัวหนังสือตัวยันพวกนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นเม็ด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  ทั่วนะครับ เหรียญนี้เก็บไม่ดีนะครับ เหรียญนี้เก็บไม่ดี นี่ครับเป็นเม็ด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  ดูให้เป็นเม็ดคมๆนะครับธรรมชาติ นะครับ ตรงด้านหัวทางด้านนี้หัวตานะครับหัวคิ้วทางด้านนี้ เห็นไหมครับจะมีเส้น บางๆนะครับ ปิดอยู่ เดี๋ยวผมดูว่าผมซูม ใช้กล้องซูมแล้วจะได้ไหม ถ่ายค่อนข้างยากนะครับเนื้อปากกา อ่าเรามาดูด้านหลังกันครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังเนี่ยครับ ยันจะคมๆนะครับดูคมๆเลยนะครับ เห็นไหมครับตัวหนังสือคมนะครับ เป็นแท่งนะครับ ตัวหนังสือคมเป็นแท่ง จะเห็นได้ว่ายังยังมียังจะมีเม็ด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 อยู่นะครับถ้าดูอย่างนี้ดูแท้เลยนะครับ อันนี้เป็นอรหังขาดนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ จริงๆมันต้องเต็มคำว่าอรหังนะครับ ทางนี้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า อรหังไม่เต็มอย่างนี้นะครับ ราคาลดไปครึ่งเลยนะ อ่าราคาลดไปครึ่งเลยนะครับ ทีนี้เรามาดู นี่ครับ ฟ้านี่ นี่ครับ ขอบตัด ขอบตัดเหรียญปีสองหนึ่งนะครับการตัดยุคนั้นเนี่ยจะเป็นการตัดหักครึ่งนะครับการตัดหักครึ่ง อ่า นะครับลักษณะเหรียญจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัดหักครึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดู จุดพิจารณาอีกจุดหนึ่งนะครับที่ดู สังเกตตามขอบนี้ฮะดูขอบนี้ เห็นไหมครับมันจะปลิ้นเนี่ยครับมันจะมีปลิ้นออกมา อันนี้นี่เกิดจากการที่ตั้งบล็อกนะฮะการตั้งบล็อก การทำบล็อกออกมาแล้วเนี่ยมันเหลือช่องว่าง เหลือช่องว่างพอที่จะให้เอ่อเนื้อโลหะเมื่อปั๊มกระแทกลงไปแล้วเนี่ย เอ่อมันมีขอบปลิ้นเนี่ยฮะสังเกตเห็นไหมขอบจะปลิ้นปลิ้นอย่างนี้นะครับนี่ เป็นครีบออกมาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ อันนี้จุดจ่ายตังครับ เห็นไหมครับ พลิกเหรียญมาทางด้านซ้ายมือนะครับ อ่าพลิกเหรียญมาทางด้านซ้ายมือ จะเห็นเส้นคู่เส้นนี้นะครับ ฟับฟับ เห็นเส้นนี้แท้เลยนะ อ่าเห็นเส้นนี้แท้เลยนะครับ นี่ครับเรามาดูตัวตัดตัวนี้เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ หนึ่งสองสามสี่นี่ครับ มีทุกเหรียญนะครับอันนี้มีทุกเหรียญ นี่ครับ ดูตรงนี้ เห็นไหมครับ ตรงด้าน หอหีบตรงคำว่าหลวงนะครับ เห็นไหมครับ ฟันตัดจะเป็นงี้ครับ ฟ้าบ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 นี่ครับ เป็นบ้างเหมือนเหรียญบาทอย่างนี้นะครับ เจอแบบนี้นะครับ ซื้อได้เลยนะครับ ใครมีหลวงพ่อกวยนะครับ ผมรับเช่านะครับ จริงๆเอ่อผมเล่นพระอยู่หลายหน้านะครับ เพื่อนๆครับ ถ้า ท่านใดมีเหรียญอะไรที่อยากเปลี่ยนเป็นเงินสดนะครับ บอกออกมาได้นะครับ ติดต่อมาได้ทางเฟซมากพระเครื่องเมืองสยามนะครับ หรือว่า ไลน์ ก็ ไลน์ ดีมากพระเครื่องเมืองสยามนะครับ อ่า วันนี้จบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับ ชมคลิปกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า เล่นพระให้สนุกครับ สวัสดีครับ
I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it.